กิจกรรมยกระดับผลิตภัณฑ์อาหารชุมชน โดยการใช้เทคโนโลยีเครื่องจักรนวัตกรรมที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ประจำถิ่นภาคเหนือ อาหารเป็นหนึ่งในสาขาอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศที่มีศักยภาพและความโดดเด่นสูง ซึ่งอาหารไทยนั้นมีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับทั้งในด้านรสชาติ ความคิดสร้างสรรค์ รวมทั้งมีการใช้วัตถุดิบที่หลากหลาย และมีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งการผลักดันให้อาหารไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้ดีขึ้น
จานใหญ่จะได้สองจานเจ้า
การส่งเสริมพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์สำหรับอาหารไทย การพัฒนาสูตรอาหารใหม่ หรือการปรับปรุงสูตรอาหารดั้งเดิมให้มีรสชาติที่น่าสนใจมากขึ้น การคิดค้นเมนูอาหารใหม่ที่ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น การผสมผสานวัตถุดิบและรสชาติที่แตกต่างเพื่อสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว การออกแบบพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย ดึงดูดสายตาผู้บริโภค การเลือกใช้วัสดุบรรจุภัณฑ์ที่ปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน เช่น การใช้บรรจุภัณฑ์แบบพร้อมทาน สำหรับอาหารที่ต้องการเก็บรักษาได้เป็นระยะเวลานานขึ้น โดยผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาและจัดแสดงในงานกิจกรรมสุดยอดผลิตภัณฑ์อาหารพื้นถิ่นภาคเหนือ Food Innovation ล้านนา Soft Power มีความหลากหลาย สะท้อนความคิดสร้างสรรค์และทุนวัฒนธรรม ได้แก่
เมี่ยงอยู่ดีกินหวาน รสชาติแห่งวัฒนธรรมไตลื้อ เซตบะหมี่เส้นบุกรสกังปาหมาล่ากึ่งสำเร็จรูป สะดวก ง่าย ได้รสชาติเข้มข้นถึงใจ บราวนี่บาร์รสข้าวซอย ของฝากที่ไม่ซ้ำใคร บิสกิตอ่องปูนา สูตรเฉพาะมาเฟียแคป พกพาสะดวกอร่อยได้ทุกที่ ห่อนึ่งสาหร่ายไก่สำเร็จรูป หอมกลิ่นสมุนไพร ให้รสชาติสัมผัสนุ่มแน่น
ไส้กรอกไก่ดำหนังกรอบ อร่อยได้ทุกโมเมนต์ พกง่าย กินสะดวก น้ำพริกน้ำเงี้ยวพร้อมทาน มาร่วมแบ่งปันความสุข น้ำพริกน้ำเงี้ยวสุกแต๊รสชาติที่คุณสัมผัสได้ ข้าวหนึกงากรอบ ความอร่อยที่มาพร้อมเรื่องราว เสน่ห์กวานพะเยา แรงบันดาลใจของฮองตอง พาสต้าฟรูซิลี่ถั่วสามสี ซับโปรตีนทางเลือกใหม่สำหรับคุณ อร่อยเพลินแถมได้ประโยชน์ งาธัญพืชเคลือบช็อกโกแลต ความอร่อยลงตัวที่พลาดไม่ได้ การพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร และยกระดับผลิตภัณฑ์อาหารชุมชน โดยการใช้เทคโนโลยีเครื่องจักร นวัตกรรมที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ประจำถิ่น เพื่อส่งเสริมการผลิต การแปรรูป และการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้กับวิสาหกิจชุมชน ที่ผลิตผลิตภัณฑ์อาหารชุมชน ที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ประจำถิ่นภาคเหนือ เพื่อส่งเสริมพัฒนาและยกระดับผู้ประกอบการให้เกิดการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ ตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของโครงการ